ครับ ตอนนี้เราก็เป็น Ep สอง นะเพื่อนๆอยู่ที่ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นนะ อยู่ตรงข้ามบขสสาม
เยื้องๆกับโตโยต้า
เยื้องๆกับโตโยต้า
แก่นขอนแก่น
ขอนแก่นนั่นเองนะ อยู่กับเซลล์น้องเบนอ่าเซลล์น้องเบนก็พาเดินดูนะ คันนี้เป็นโซนรถเก๋งบ้างนะเพื่อนๆน้องเบนคันนี้เป็นไงบ้าง รถปีเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ
ใช่ค่ะ
อ่า ราคาเปิดอยู่ที่
ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น
สามแสนเก้าหมื่น
ใช่ค่ะ
อ่าประมาณนี้
เครื่องพันสอง
เครื่องเป็นเบนซิน พันสองร้อยซีซี อ่า ประมาณนี้นะ ได้เป็นสีนี้เลย แล้วก็ได้เป็นตัวท็อปด้วยก็คือตรงนี้จะเป็นไฟหน้า แบบนี้เลย แล้วก็มีกุญแจ keyless หรือเปล่าไม่แน่ใจสมัยนู้นยังไม่ให้นะ อุ้ยภายในสวย นี่ แผงประตูด้านข้าง แบบนี้เลย แล้วก็อ่าพวงมาลัย power นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะ แบบขั้นบันได แล้วก็มีอ่าแดชบอร์ดเดิม ซีดงซีดีอะไรมีให้เบาะเป็นสีดำเดินได้สีฟ้า แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้ก็จะเป็นมีชุดแต่งให้แบบนี้เลยนะ อ่า คันถัดมาก็เป็นแบรนด์รองอีกแบรนด์หนึ่ง คันนี้เป็นซูซูกิ
ซูซูกิเซีย
ซูซูกิสีดำเซียสสีดำเป็นไงบ้างราคา
ใช่ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคา สองแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
ปีสิบแปด สิบแปด สองแสนห้าหมื่นบาท ได้แบบนี้เลยนะ
ใช่
ไฟหน้าเป็นลูกแก้วได้ล้อขอบ สิบห้า แต่ง นี่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เงินสดลดเบื้องต้นเนี่ย เป็นหลักหมื่นแล้วกันนะ
เริ่มต้นหลักหมื่น
อ่าแต่ละคันเนี่ยลดได้ไม่เท่ากัน ต้องเข้ามาดูนะเพื่อนๆ แล้วก็รับประกันหลังการขายเรามีให้ด้วย ก็คือให้ไปเลยสาม
สามแสนหกหมื่น
เท่าไหร่นะ สามเดือน สามเดือน
อ๋อรับประกันสามเดือนหรือห้าพันกิโล
อ่าหรือห้าพันกิโลขึ้นอยู่ว่าอะไรถึงก่อนนะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีหมดเลย ประมาณนี้ รถไซส์เล็กก็มี อันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เป็นโตโยต้า เป็นไงบ้างเอ่ย รถปีเท่าไหร่
รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
ปีสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่
ราคาเปิดอยู่ที่
สีบอลเงินนะ
แสนสามแสนแปดค่ะ
ประมาณ สามแสนแปด ก็คือได้ทรงนี้เลย เครื่องเป็นพันหกหรือพันแปด
พันหกค่ะ
อ่า พันหก ก็คือของแท้นะ ไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายนะ
อือฮึ
เพราะว่าแท็กซี่เขาชอบเอาไปทำเครื่องพันหกไปทำแท็กซี่นะเพื่อนๆ ก็ต้องดูดีๆนะ นี่ขาวสวยมากคันนี้
โตโยต้ายาริส
คันนี้ก็คือ
ปีสองพันยี่สิบ
ปียี่สิบได้ทรงนี้เลย
ใช่ ราคาอยู่ที่สามแสนแปดเท่านั้นค่ะ
สามแสนแปดหมื่นได้ละแบบนี้เลย สีขาว
เผื่อใครอยากซื้อเงินสด
ก็คือมาทดลองขับได้นะ แล้วก็ดู feeling ดูเลขไมล์ โอ้ คันนี้ใหม่มากนะ นี่ เห็นไหมดูแผงประตูด้านข้างเดิม โลโก้เดิม ฟิล์มโอเคเลยนะ สวยๆ ใสๆ พวงมาลัย power นะครับ เกียร์ออโต้ มีซีดีได้หนึ่งแผ่นนะ แดชบอร์ดเดิม อืม สวย ผ้าหลังโครงหลังคาเดิมหมดเลย อืม สวย ต่อ ก็มีด้านหลังอีกเพียบๆเลยนะ ค่อยๆดูกันไป คันนี้เป็น อ่า มิตซู
มิตซูบิชิไททันปี
อ่า
สองพันสิบแปด ค่ะ
ไททันปีสิบแปดราคา
ใช่ราคาที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท
สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ได้ไททันขับแล้วเรียบร้อย อืม ก็ถือว่าโอเคนะ ไททัน
ใช่
ส่วนรถใช้งานก็มี เป็น ซูซูกิ
ของ
แครี่
ซูซูกิแครี่คันนี้
มีคอก
ปีสองพันสิบเจ็ด ค่ะ
ปีสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่
แสนเจ็ดหมื่น
แสนเจ็ดหมื่นได้แบบนี้แล้ว
ใช่ค่ะ ได้แบบนี้เลยได้
เป็นราคาเบา
ได้คอกไปเลย
อืม ต้องบอกก่อนว่าราคานี้ยังไม่รวมส่วนลดนะ ก็ไปดูคอกเขาหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
คอกนี่เหมือนเหล็กดัดมากเลยนะ
<chuckles>
เออ ก็ดีอะ อะแดปแบบแข็งแรงอะ
สำหรับใครไปไร่ไปนาเกษตรกรออกได้
นี่นี่แข็งแรง เข้า เข้าไร่เข้าสวนได้นะ นี่สบายสบาย มันเป็นเบนซินหรือดีเซล
อ่า คันนี้มันมีสองระบบ
น่าจะเบนซิน ถ้าสองระบบก็ต้องเป็นแก๊สใช่ไหม
มี ใช่
อืม ก็ถือว่าโอเคนะ
ๆจริง จริงๆรถเรามีหลายรุ่นหลายแบบลูกค้า
อืม
ใช่
อยากได้แบบไหนมาดูเลย
อืม
เอ่อ อย่างแครี่นี่มีแบบฟู้ดทรัคด้วย
มีแบบ food truck ก็มี ก็คือพร้อมทำหากินเลย
ใช่ ใช่
นี่ อันนี้เป็นมือหมุนอะ ใช้งานเรียบๆง่ายๆ power แล้วก็เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะ นี่ทรงมาแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เออ ก็พอใช้งานได้นะ มี ซีดีให้ด้วย ฟังเพลง นี่เขาเปิดได้ด้วย เขาเปิดนะ เขาเปิดให้นะ โชว์ห้องเครื่องหน่อย
อันนี้ก็เหมาะกับแม่ค้าใครอยากไปแบบค้าขายอะไรไงก็ได้เลย
นี่ เออนี่ความเก๋นะผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ นี่แม่แรงเขาอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ เออ เก๋ดีนะ ความเรียบๆง่ายๆนะ เออ หม้อน้ำอยู่ตรงนี้ เครื่องก็คล้ายๆรถตู้อะที่มันอยู่ตรงนั้นแน่เลยนะ
ใช่
ใช่
เออ อันนี้เป็นน้ำมันเบรกอะไรอย่างงี้นะ เขาก็ออกแบบดีนะ
ใช่แฟนเพจอะไรก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะคะเป็นมอกเหมือนเดิม
อืมนี่เห็นไหม เดิมหมดเลย ก็คือรับประกันโครงสร้างนั่นเอง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะเพื่อนๆ อ่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนส่งมอบเขาจะล้างให้อีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆไม่ต้องห่วง
จะคลีนให้ทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยครับ
ใช่ อันนี้ให้เห็นเบื้องต้นก่อน ส่วนคันถัดมาคันนี้ก็สวย
คันนี้เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด ค่ะ
ปีสิบแปด
ใช่ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น
ปีสิบแปด สามแสนสี่หมื่นโอ้โห
ใช่ค่ะได้ทั้งคอกไปด้วยคันนี้
มีคอกสแตนเลสให้ด้วย
ใช่
ซึ่งสมัยก่อนนี่ทรงแบบนี้ยังมี สี่แสนสอง นะ เนี่ยที่ผมไม่ถ่ายมาเนี่ย พอข้ามปีมาแค่สองเดือนนะเพื่อนๆแบบลงแบบ
ใช่
ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อรถมือใหม่เลย
เป็น อืม อืม
ซื้อแบบเบาๆกับเรา
แบบนี้เลย จบเลย
ใช่ใช่ใช่
สีสวยมาก ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยอะ สีสวย สีสวยเลย แล้วก็มีคอกสแตนเลส คอกแบบนี้ก็มีเป็นหมื่นนะ นี่แบบนี้นะ ภายในก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆ นี่ อ่า พวงมาลัย power นะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด มีซีดีให้ แล้วก็มีแอร์ แอร์เย็นเพลงเพราะ ผ้าหลังโครงหลังคา สวยเลย เบาะสวย อ่า ป่า แล้วก็นี้ก็มีนะ โซนรถเก๋ง อ่า แถวนี้รถสีดำ อันนี้ก็ขาย
ค่ะ
สีดำ
เป็น Toyota Altis ปี สองพันสิบแปด
สิบแปด เป็นออติสนะ
ใช่
พันหกหรือพันแปดคันนี้
ใช่ เออคันนี้เครื่องยนต์พันแปดค่ะ
เครื่องยนต์เบนซินนะ พันแปดก็คือสายแรงก็ต้องมาคันนี้เลย
ใช่
ได้ล้อแต่งละเรียบร้อย
ใช่
ล้อแม็ก
ราคาอยู่ที่สี่แสนห้าหมื่นบาท
สวยๆ สี่แสนห้าหมื่นบาท ได้ตัวตัวนี้ด้วยนะ มีดิสเบรกสี่ล้อเลย แล้วก็เป็นกุญแจแบบว่ากันขโมยด้วยนะ นี่ภายในก็สวยนะ แอร์แบ็กที่เห็นนะ มีเบื้องต้นนะ เพื่อนๆมีอยู่สองใบนะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ ซีดีได้ เบาะสวยมาก เบาะแบบโอเคเลยอ่ะ อืม เบาะหนังสวยไม่มีร่องรอยยับย่นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
รถเราส่วนมากจะรถสภาพในสภาพดีมาก
ส่วนคันถัดมา
คันถัดมา
Vios ปะ
วีออสครับเป็นวีออส
Vios ยังเป็นเครื่องพันห้าอยู่แน่นอนนะ
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องพันห้า
อ่า Vios เป็นไงบ้างก่อนเปลี่ยนโฉม
เป็นเครื่องพันห้า ตัวนี้ปีสองพันสิบเจ็ดค่ะ
ราคา ปีสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่
ราคาเปิดอยู่ที่สามแสนห้าค่ะ
สามแสนห้า
สามแสนห้า ได้ Vios แล้ว อ่า มาดูภายในกันหน่อย สีบอลเงิน โอ้โห ภายในก็ถือว่าโอเคนะ เพื่อนๆเป็น อ่า texture แบบลายกับกราฟิกอะเดินได้ส้มๆแบบนี้เลย แอร์แบ็กมีให้แล้วไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆ แอร์แบ็กมีสองใบนะ power เกียร์ออโต้ แล้วก็ ซี ดี ได้หนึ่งแผ่น แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน เหลือแค่มาทดลองขับ แล้วก็ดูเลขไมล์แค่นั้นเองนะ ตรงนั้นใหม่จริง แล้วก็เดี๋ยว ประกันหลังการขายเรามีให้ โห มีสองคันเลย
คันนี้ปีสองพันสิบแปด
เอาสีไหน สีขาวก่อน
อ่า สีขาวก่อน
สีขาวปีสิบแปด
ปีสองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็จะปีเขาจะต่ำลงมาหน่อยใช่ไหม แต่จะถูกลง
ใช่
อ่า
นี่ก็เครื่องพันหก
อ๋อ เครื่องพันหก ตัวนี้พันหก ได้ฟิล์ม โอเคอยู่นะ สวดทรง อ๋อ ข้างในไม่เหมือนกัน ข้างในเป็นสี สีเบจ นี่ตัวนี้นะ แล้วก็มี push start ให้นะ อืม เออ ก็สวยนะ ส่วนด้านคันถัดมา หมดยังพี่มีแค่นี้เหรอ
มีครับมีมี
เราเราไปดูเรื่อยๆ อ่า คันนี้ รถปีเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ปีสองพันสิบเจ็ดค่ะ
ปีสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่
เครื่องหนึ่งจุดหกค่ะ
อ่า เครื่อง หนึ่งจุดหก ด้วยนะคันนี้ สิบเจ็ด เนาะ
ใช่ค่ะปี
ราคาเปิดอยู่ที่ ได้ล้อแม็กอะไรทุกอย่างเดิมหมดเลยนะ
ราคาเปิดอยู่ที่สามสิบสามแสนแปดค่ะ
สามแสนแปด ก็ถือว่าโอเคนะ สวยเลยอะ ภายในก็เป็นสีเบจเหมือนกันนะคันนี้ นี่โหสวยจัดเลยอ่ะ อืม ผ่านเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นคันนี้จองยัง
คันนี้เตรียมเตรียม
คันนี้เตรียมปล่อย
อันนี้แต่ปล่อยเอามาดูรถเตรียมส่งมอบนะ
ปล่อยวันนี้ค่ะ
เนี่ยจะปล่อยก็จะเป็นในสภาพที่โอเคเลยทำความสะอาดทุกอย่างขัดเงาลงมัน
น้องเขาก็จะจะเงาเงาวิงวิงเลย นี่ เงาแบบว่าเงาตาแตกเลยก็คือจะม
ให้เรียบร้อย
อันนี้เราไปีเช็คระยะมาให้เรียบร้อยแล้วเป็น
แร็คหลังคาแต่งให้ ก็คือสัญลักษณ์โลโก้ ก็คือเข้าศูนย์เนี่ยใกล้ๆเลย แก่นโตโยต้าแก่นนครก็คือเขาเรียกเรียกมีเนื้อคู่แล้ว
ใช่ใช่ มาเร็วไปเร็วดังนั้นลูกค้าคนไหนที่สนใจครับติดต่อได้เลย
อืม อืม ก็เบื้องต้นก็มีประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
แล้วถ้า อ่า บอกว่ามาจากช่องพ่อน้องไอคิวเนี่ย อยากได้ล้อจัดทรงอะไรเงี้ย เพราะเราเห็น
คุยได้
ใช
คุยได้หมด
คุยได้คุยได้
่
ล้อเดิมไม่อยากได้หรืออะไรอย่างเงี้ยคุย
คุยได้
เดี๋ยว เอาแม็กก็คุย
ได้เลย
คุยได้
ได้
อ่า คุยกับทางเซลล์ทีมเซลล์ได้เลย
อยากได้ราคายังไงถูกแบบไหนอยากได้แบบไหนเราจัดให้หมดเลย
อ่า เพราะว่าทุกเงื่อนไข
ทุกเงื่อนไขสู้เราสู้ทุกเงื่อนไข
อ่า สู้ทุกเงื่อนไข อ่ะ
ลูกค้ามาเราจัดให้ทุก
ประมาณนี้แล้วก็
มีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงที่ทำงานเลยนะคะ
ทุกเงื่อนไขเลย
เซ็นถึงที่ทำงานเซ็นถึงหน้าบ้าน
ใช่ใช่
แล้วก็วันรับรถก็ไปส่งถึงหน้าบ้านได้แทบ
ใช่ค่ะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด
แทบไม่ต้องอะไรเลย แต่ว่าคือขอวันแรกเนี่ย ขอให้มาดูรถด้วยตาเนื้อเนื้อก่อนอ่า
ๆใช่
หรือจะโทรจองออนไลน์ก็ได้ เราก็ถ้ามั่นใจจริงๆ ให้น้องเขาไลฟ์สดก็ได้ ให้น้องสองคนนี้ไลฟ์สด
ใช่
ได้
ได้เลย แล้วก็ดูว่า ว่ามีตำหนิรถตรงไหนอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ก็น้องเดี๋ยวเขาก็จะบอกให้
คือถ้าลูกค้ามาดูรถลูกค้าลองขับดูลูกค้าบอกว่าขอเพิ่มตรงนั้นตรงนี้ให้หน่อยเราก็มีบริการให้
อืม อืม ได้ แล้วก็มีหลายสาขาด้วยนะ ประเสริฐผลยูสคาร์เนี่ย
ยี่สิบกว่าสาขา
ยี่สิบกว่าสาขา สะดวกใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ใช่ค่ะถึง
อ่าประมาณนี้
แต่แนะนำให้มาขอนแก่นก่อน
ซื้อกับที่เต็นท์ขอนแก่นเราก็สามารถเข้าที่อ่าสาขาอื่นได้
อ่า อ่า ประมาณนี้ อ่ะ เบอร์โทรครับ ฝากเบอร์โทรหน่อย เอาสองคนเลย
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่าช่วยกัน
เบอร์โทรเบนนะคะของเต็นท์ประเสริฐผลยูสคาร์เบอร์โทรจะเบอร์ที่
อ่าน้องเบน
ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หก สี่ ห้า สี่ หรือว่าเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ที่ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หก สี่ ห้า สี่ ค่ะ
ก็เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยอ่า
เบอร์เดียวกับเบอร์โทรค่ะ
ส่วนน้อง
ค่ะสำหรับน้องฟองนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า หรือ add ไลน์ ไอ ดี ได้ที่ สอง สี่ หก สอง สอง หนึ่ง สาม ค่ะ
ครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม